ตึ๊ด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  อ่า ตึ๊ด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  เอาเบิ่งแต่ทึ่งกับพ่อละ คุณออนอนงวันคำสวัสดีนะครับนะ อ่า กาแฟดำครับเศร้าๆก็บ่เศร้าปานไหนล่ะก็เจ็ดโมงที่เจ็ดโมงแล้ว อากาศเมื่อนี้หนาวหนาวเย็นเย็นพี่น้อง เมื่อนี้ อยู่กทม ย่อมาจากกรุงเทพมหานครนะ อ่าสวัสดีนะครับ คุณกนกพรที่บุญสวัสดีนะครับนะ อ่า เป็นจังไดแน่นอนสำบงสำบายดีกันสุผู้สุคนบ่ได้พรบ่ได้พูดบ่ได้คุยกันตั้ง อ่ามือหนึ่งสองมือบอกคุณสุธาสินีผู้คองแง่นะครับนะ อาสอดอากาศหนาวคักแวนจ้าแสบๆข่อยอยู่สวนสิเป็นจังไดเนาะเนาะ บ่เป็นหนาวสั่นบับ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 เลยว่ะเออปานเนี่ยนอนกองกันอยู่ละมั้งมันส่งหรือว่าขุดผู้อยู่วะเนี่ย <laughs> อ่า สวัสดีครับนะมันบ่ใครแจ้งเตือนเนาะของข่อยจะเป็นเป็นแม่มหยังบ่ได้ลงคลิปไปก็บ่มีคนเบิ่ง ลงคลิปไปคนก็เบิ่งสิบชั่วโมงคนเบิ่งอยู่พันเดียว อ่าซีซ่าห้าร้อย ล่าสุดลงคลิปไอ้อีใหญ่เยอรมันนั่นนะก็ เอ่อตรวจสอบข่อยบ่ให้ข่อยผ่านอีกเออ สามแม่มเถอะปล่อยแม่มไปรถนะไปเรื่อยๆ <coughs> เออเดี๋ยวค่อยๆว่ากันทำมาหากินกันไปนะคุณออมสินคุณวันชัยเคนสวัสดีนะครับนะ เออ บัดนั้นก็เสียไอ้ให้สร้างรายได้จากยูทง YouTube จะเป็นอย่างอะ เออ แนวตั้งก็บ่มีโฆษณาให้ แนวนอนก็บ่มีคนเบิ่งเลย <laughs> เอาพี่น้อง อ่าพยาบาลฟินแลนด์ครับพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นซื้อหรือเพิ่นเพิ่นจองแล้วบ่เพิ่นซื้อเพิ่นจองแล้วครับรถแต่งตัว รถแต่งตัวนะครับบ่แม่นรถนอนเด้ รถแต่งตัวแต่ว่าก็อาจสิมีแบบว่าขึ้นไปพักผ่อนขึ้นไปนอนแน่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเป็นรถแต่งตัวเนาะเวลามาฮอดหน้างานแล้วมันก็สิ ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องแม่นบ่ล่ะ บ่ต้องไปแต่งในเต็นท์แล้ว นั่นแหละพี่น้องอืม เดี๋ยวกินขนมกัน จะคำสองคำกัน คุณม่วนเชื่อนคุณเวลาพอกันหาอากาศเย็นมาหาความด้วยครับผมคุณโกโนนะครับนะ เช่นกันนะครับรักษาสุขภาพกันด้วย <coughs> เห็นรูปนี่แล้วคิดว่าอ้วนๆหลงๆ คุณพี่บูลภูมิเรนสวัสดีนะครับ เพิ่นได้รถแต่งแต่งตัวมาเลยเพิ่นเลยเพิ่นได้จองรถแต่งตัวแล้วพี่น้อง เพราะว่าการแต่งตัวน่ะ เวลาไปหน้างานน่ะ มันก็ต้องใช้พื้นที่และต้องใช้เวลานักคงนักข่าวมาอย่างนี้หรือว่า คำเวลาเราอยู่ตรงนั้นมันก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราใช่ไหมล่ะครับ อืม ทองแท้ย่อมมอแพ้ไฟสอบ ผมไม่เชื่อหรอกว่า ทำดีสุบได้ดีสู้ๆครับครับผมนะครับนะอืม อืมสวัสดีนะครับนะทุกท่านนะครับนะ คุณซองสวัสดีนะครับ กินขนมกันนะครับกัน เอา คุณวิไลวันแทแพงวิเศษ เป็นทั้งไหนล่ะบัดนี้เนี่ย ความแตกต่าง อีกทางหนึ่งซื้อเขาซื้อเขาอืม รถอันนั้นก็ได้ซื้อมาแล้ว บางคนก็บอกว่า ไหนบอกว่าจะซื้อเบนซ์ซื้อเบนซ์ เออ ไหนบอกว่าจะซื้อเบนซ์แล้วทำไมได้เป็นได้รถอะไรวะอ่าเชอรี่ใช่ไหมเชอรี่จากจีนบอกเพิ่นว่า ได้รถเชอรี่จากจีนไหนบอกว่าจะซื้อบงซื้อเบนซ์ รถแบบรถไอ้อันนี้พี่น้อง <coughs> รถแบบรถไอ้ อ่า เขาเอิ้นว่ารถเอียงก่อนเหรอ รถจิ๊บนะแบบรถจิ๊บนะพี่น้องเออนั่นแหละนะ รถเบนซ์มันก็แพงเนาะยี่สิบกว่าล้านพุ่นเนาะ คันซื้อรถเชอรี่จากจีนก็ ล้านสองล้านแล้วก็ประหยัดขึ้นไปอีกเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเนาะแม่นบ่เออนั่นแหละนะครับนะ คุณโพนคุณ